บทที่ สิบเจ็ด ยานดาวหวินโม่ลำใหม่ หลัวเฟิงส่งหงกลับไปที่บ้านบุชก้าในวันนั้น หงกล่าวขณะเดินทางกลับ น้องสาม ในปัญหานี้ฉันอาจต้องการความช่วยเหลือจากเจ้า อย่างไรก็ตาม เจ้าต้องหาข้อมูลและข้อเท็จจริงก่อนจะลงมือ ฉันไม่อยากให้มันเกิดผลเสียกับจีชิงแล้วฉันจะ พี่ใหญ่ผมรู้แล้ว หลัวเฟิงพยักหน้า นี่เป็นเหตุผลที่หลัวเฟิงไม่เปิดเผยตัวเองก่อนหน้านี้เมื่อจีหลานเติ้งมา หลัวเฟิงได้ปรับกล้ามเนื้อใบหน้าของเขาเล็กน้อยเพื่อป้องกันไม่ให้จีหลานเติ้งจำเขาได้ ไม่ว่าอะไรก็ตาม ยังไม่ใช่เวลาที่จะพบกับเจ้าหน้าที่ซิลเวอร์สโนว์จีเทียนชาน หลัวเฟิงไม่กล้าเข้าไปยุ่งกับสิ่งต่างๆ การทำสิ่งเลวร้ายด้วยความเมตตายังคงทำให้สิ่งต่างๆยุ่งเหยิงในท้ายที่สุด เวลาผ่านไปและแม้ว่าหลัวเฟิงจะพักอยู่ในคฤหาสน์บนภูเขากลืนกิน ตั้งแต่เขามาถึงดาวเคราะห์หยกเขาก็อยู่ในห้องโภชนาการมาโดยตลอด ยังไม่ออกไปอีกเหรอ เจ้าหงนั่นยังคงพักที่บ้านบุชก้า จีหลานเติ้งเดินไปเดินมาในห้องโถงเด็กคนนี้ยังเป็นอัจฉริยะที่มีความสามารถในการต่อสู้เป็นอัจฉริยะของประเทศจักรวาล อัจฉริยะประเภทนี้มีความภาคภูมิใจว่าตัวเองแข็งแกร่งมากเป็นเรื่องที่น่าหัวเราะ สิ้นดี เขาควรจะไปจากนี่นานแล้วข้าเตือนเขาแล้วทำไมมันยังอยู่อีก ท่านอาจารย์เขายังคงอยู่ที่บ้านบุชก้าจริงๆ ชายร่างผอมผิวสีแดงเข้มกล่าวด้วยความเคารพขณะคุกเข่าลง ไอ้เวร ดวงตาของจีหลานเติ้งเกือบจะโผล่ออกมาจากเบ้าดูเหมือนว่าเขาต้องการนำคนไปฆ่าหงทันที อย่างไรก็ตามหากบรรพบุรุษอย่างจีเทียงชางยังไม่เคลื่อนไหวคนอื่นๆในตระกูลจึงยังไม่กล้าเคลื่อนไหวหรือลงมือกระทำการใดๆก่อน จุดจุดจุด หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือน ผ่านไป แม้ว่าจีหลานเติ้งจะวิตกกังวลมากแค่ไหน ทว่ายังไงหงก็ยังอยู่ในบ้านบูชก้าโดยไม่ได้ก้าวเท้าออกไปข้างนอกเลย มันทำให้จีหลานเติ้งยิ่งโกรธมาก ตลอดเวลานี้หลัวเฟิงพักผ่อนอยู่อย่างเงียบๆภายในคฤหาสน์บนภูเขากลืนกิน หุบเขากลืนกิน ภายในคฤหาสน์ห้องทำงานของหลัวเฟิง ห้องโภชนาการถูกวางไว้ที่มุมห้องในขณะที่เถาวัลย์สีสันสดใสสวยงามถูกขยายออกไปทั่วทั้งห้อง ใบไม้บนเถาวัลย์ทั้งหมดส่องแสงระยิบระยับ พวกมันทั้งหมดดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลง สีและลักษณะที่ปรากฏทั้งหมดมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นายท่าน เสียงของดีแลนดังทะลุกำแพงและดังก้องภายในห้องทำงาน ปาก ครืนครืนประตูห้องโภชนาการเปิดโดยอัตโนมัติ ขณะที่ชายผมดำร่างเปลือยเปล่าเขามีร่างกายเกือบสมบูรณ์เดินออกจากของเหลวที่ทรงคุณค่าทางโภชนาการพร้อมเกราะสีเขียวปรากฏขึ้นพร้อมกันบนร่างกายของเขา เกราะพันธุกรรมระดับสี่นี้เป็นสิ่งที่สมาพันธ์จักรวาลเสมือนได้ส่งมาให้ ครืนเถาวัลย์ที่ปกคลุมผนังห้องทั้งห้องก็หันกลับมาโอบรอบแขนของหลัวเฟิงอย่างรวดเร็ว เถาวัลย์เมฆา หลัวเฟิงค่อยๆถูใบไม้และยิ้มขณะกล่าว จงใช้เวลานี้เพื่อวิวัฒนาการอย่างช้าๆเมื่อเจ้าวิวัฒนาการเสร็จแล้วเจ้าจะเข้าร่วมการต่อสู้กับข้าอีกครั้ง ทันใดนั้นเถาวัลย์ที่ตั้งตรงทั้งหมดก็ห้อยลงมา ราวกับกำลังพยักหน้า ในเวลาเดียวกันความรู้สึกพึ่งพิงอย่างแรงกล้าก็ส่งออกมาจากเถาวัลย์ มันเป็นความรู้สึกของเด็กที่มีต่อพ่อแม่ ฮ่าฮ่า เร็วเข้าอีกสองเดือนวิวัฒนาการของเจ้าจะเสร็จสิ้น หลัวเฟิง สวมชุดเกราะสีเขียวด้านในและชุดเกราะสีเงินด้านนอก เปิดประตูห้องทำงานและเดินออกไป นายท่าน ดีแลนโค้งตัวเล็กน้อยขณะที่ยืนอยู่ข้างนอกสีหน้าเผยให้เห็นรอยยิ้ม ยินดีด้วยที่ไปถึงระดับแปดของผู้ครองแดนแล้ว ยังอีกไกลจากระดับเก้า หลัวเฟิงยิ้ม จากผู้ครองแดนระดับหนึ่งถึงเก้ายิ่งแข็งแกร่งมากเท่าไรก็ยิ่งต้องการพลังงานมากขึ้นเท่านั้น โดยเฉพาะสามระดับสุดท้ายที่ต้องการปริมาณพลังงานมากที่สุด เพื่อให้หลัวเฟิงไปถึงระดับเก้า ต้องใช้เวลาประมาณหกเดือนผ่านมาสี่เดือนแล้ว อาจต้องใช้เวลาอีกสองเดือนนายท่านคนจากสมาพันธ์จักรวาลเสมือนอยู่ชั้นล่าง ดีแลนกล่าว อืมไปกันเถอะ หลัวเฟิงพยักหน้าและไปถึงห้องนั่งเล่นชั้นหนึ่งอย่างรวดเร็ว พนักงานชุดขาวสามคนยืนอยู่ตรงนั้น เมื่อพวกเขาเห็นหลัวเฟิงและดีแลน ต่างก็โค้งคำนับพร้อมกันนายท่านหลัว ฮ่าฮ่าการได้พบพวกคุณทำให้ผมมีความสุขจริงๆ ดวงตาของหลัวเฟิงเต็มไปด้วยความคาดหมาย ยานจักรวาลของผมได้รับการซ่อมแซมและอัปเกรดอย่างสมบูรณ์หรือไม่ ครับนายท่าน ชายชราชุดขาวที่เป็นหัวหน้ากล่าว ขอโทษ ครับนายท่าน การอัปเกรดใช้เวลาค่อนข้างนาน โปรดยกโทษในเรื่องความล่าช้าด้วย ไม่มีปัญหาไปที่โกดังใต้ดินกันเถอะ หลัวเฟิงไม่สามารถรอได้อีกต่อไป ให้ผมดูหน่อย ครับนายท่าน หลัวเฟิงและดีแลนพร้อมด้วยพนักงานชุดขาวสามคนเดินลงไปที่โกดังใต้ดินที่กว้างใหญ่อย่างไม่น่าเชื่อ ชายชราที่เป็นหัวหน้านำทางหลัวเฟิง ทั้งสามคนโค้งคำนับนายท่านเชิญดู ขณะที่เขาพูดเขาก็ชี้ไปข้างหน้า ทันทีที่ยานรูปสามเหลี่ยมปรากฏขึ้นกลางอากาศภายในโกดัง พลังงานที่ยานระบายออกมาทำให้พื้นที่โดยรอบสั่นเล็กน้อย หืม ดวงตาของหลัวเฟิง เป็นประกายเมื่อเขาจ้องมองไปที่ยานยานดาวเคราะห์หวินโม่ซึ่งเป็นวัตถุขนาดใหญ่ยาวเส้นผ่านศูนย์กลาง แปดร้อย เมตรขอบทั้งสามของยานนั้นบางและเจาะทะลุได้อย่างไม่น่าเชื่อยานทั้งลำถูกปกคลุมด้วยภาพแกะสลักกฎการกำเนิดที่สมบูรณ์แบบที่มองเห็นได้ชัดเจนทำให้ยานมีพลังงานและออร่าที่น่าสะพรึงกลัวโดยธรรมชาติ ไร้ที่ติช่วงเวลาที่ยานแล่นเร็วขึ้นแม้ว่าอุกกาบาตจะชนเข้ามันก็จะพังทลายเหมือนเต้าหู้และถูกหั่นเป็นชิ้นๆไม่ส่งผลต่อความเร็วของยานเลย นายท่านยานลำนี้สร้างขึ้นจากทองแดงผสม เป็นทองแดงผสมโลหะเกรด เอฟ เก้า และผู้เชี่ยวชาญกฎการกำเนิดผู้ยิ่งใหญ่ จากสมาพันธ์ได้ช่วยทำให้สมบูรณ์และปรับปรุงการแกะสลักกฎการกำเนิด พลังป้องกันของมันได้มาถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัว แม้แต่ผู้มีตัวตนอมตะระดับจักรพรรดิก็ยังพบว่ามันยากมากที่จะทำลายยานลำนี้ ชายชราในชุดขาวชี้ไปที่ยานและหัวเราะ ยานลำนั้น มันย่อมคู่ควรกับตัวตนอมตะระดับจักรพรรดิอย่างแน่นอน ดวงตาของหลัวเฟิงเป็นประกาย ยานดาวเคราะห์หวินโม่ ยานลำนี้จะติดตามเขาไปอีกนานแสนนาน หลัวเฟิงรีบเข้าไปข้างในเร็วเข้า บาบาตะผลัก อืม เมื่อชายชราเป็นผู้นำหลัวเฟิงเริ่มเข้าใจว่ายานดาวเคราะห์หวินโม่ที่ได้รับการซ่อมแซมจะมีประสิทธิภาพเพียงใด การป้องกันหลักของยานรบได้เพิ่มขึ้น พร้อมกับเกราะพลังงานการป้องกันเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อก่อน ในหน้าจอห้องควบคุมภาพศีรษะของบาบาตะปรากฏขึ้นเขาตื่นเต้นมากเมื่อยานเร่งความเร็วความเร็วในการหมุนและการเคลื่อนที่ของยานในทันทีก็เพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นความเร็วที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ความเร็วแสงถึง ห้าสิบ เท่าจนน่าตกใจ ความสามารถของสมาพันธ์จักรวาลเสมือนและเทคโนโลยีของยานนั้นทรงพลังเกินไปจากมุมมองที่ชัดเจนสมาพันธ์ได้นำยานหวินโม่มาสู่ความสามารถสูงสุดอย่างสมบูรณ์ เพื่อปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น วิธีที่ดีที่สุดคือการปล่อยให้สิ่งมีชีวิตที่เป็นโลหะหลอมรวมเข้าด้วยกันเพื่อให้มีคุณสมบัติชีวิต ฮ่าฮ่า หลังจากผ่านไปหลายปีในที่สุดฉันก็สามารถควบคุมยาน หวินโม่ได้อีกครั้ง บาบาตะ รู้สึกตื่นเต้นอย่างมากบนหน้าจอ อย่างไรก็ตามทันใดนั้นเขาก็ดูเจ็บปวดในขณะที่เขานิ่งเงียบ แต่นายท่านเขา บาบาตะมองไปที่หลัวเฟิงดวงตาของเขาเป็นประกาย ครั้งหน้าเจ้าจะต้องล้างแค้นได้อย่างแน่นอน อืม หลัวเฟิงพยักหน้า แน่นอน บาบาตะมองไปที่หลัวเฟิงในขณะที่เขานึกถึงตอนนั้นบนโลก เด็กน้อยผู้ที่แอบเข้าไปในยานดาวเคราะห์ หวินโม่ย้อนกลับไปในตอนนั้นบาบาตะทำได้เพียงเพราะเขาไม่มีทางเลือกอื่น ปล่อยให้หลัวเฟิงยอมรับมรดกของฮูเยียนป๋อกลายเป็นศิษย์ที่มีชีวิตเพียงคนเดียว ย้อนกลับไปในตอนนั้นบาบาตะห้ามไม่ให้หลัวเฟิงถามคำถามเกี่ยวกับศัตรูของฮูเยียนป๋อเพราะแม้แต่ตัวเขาเองไม่เคยคิดเลยว่าจะมีสักวันที่หลัวเฟิงจะสามารถล้างแค้นแทนฮูเยียนป๋อได้ ทว่าตอนนี้ บาบาตะเห็นความหวัง สามพรสวรรค์ทางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พลังใจที่น่าตกใจภูมิหลังที่ทรงพลังและการเลี้ยงดูจากสมาพันธ์จักรวาลเสมือน หลัวเฟิงในที่สุดเขาก็จะกลายเป็นตัวตนอมตะระดับจักรพรรดิ มีความหวังอย่างแน่นอน เมื่อถึงเวลานั้นเขาจะเป็นคนที่สามารถฆ่าไอ้เวรนั่นได้ บาบาตะคาดหวังในความเงียบ หลัวเฟิงยังคงตรวจสอบส่วนที่เหลือของเรือ ยานดาวเคราะห์หวินโม่เช่นเดียวกับการสร้างห้องส่วนตัวพิเศษหลายแห่งของธนาคารกาแล็กซี่จักรวาล มันสามารถผนึกการสแกนพลังงานวิญญาณ และอื่นๆ ได้อย่างสมบูรณ์ความสามารถของระบบยานหวินโม่ เว้นแต่ว่ามันจะเป็นตัวตนอมตะที่แข็งแกร่งกว่า หลัวเฟิง ทำการโจมตีหากพลังวิญญาณมีพลังน้อยกว่าหลัวเฟิง จะไม่สามารถโจมตีได้ หลังจากขึ้นยานแล้วที่นี่ก็ปลอดภัยจริงๆ หลัวเฟิงคิด เมื่อครั้งหน้าฉันกลายเป็นระดับอมตะ และเผ่าโมซา มีภูมิคุ้มกันต่อการโจมตีด้วยจิตวิญญาณ และด้วยการป้องกันอันทรงพลังของยานทั้งสองรวมกัน มันเป็นการผสมผสานที่คงกระพันอย่างแท้จริง จุดจุดจุด ข่าวดีมาอย่างต่อเนื่อง วันรุ่งขึ้นหลังจากที่หลัวเฟิงจดทะเบียนเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของยานหวินโม่ คำสั่งแต่งตั้งจากสมาพันธ์จักรวาลเสมือนก็มาถึงในที่สุด จุดจุดจุด พื้นที่ปฐมภูมิของจักรวาลเสมือน หุบเขาหวีเซี่ยงปราสาทของหลัวเฟิง ภายในห้องทำงาน หลัวเฟิงนั่งอยู่หน้าโต๊ะทำงานมองดูอีเมลแจ้งเตือนที่เขาได้รับอยู่บนแล็ปท็อป มันคือคำสั่งที่ส่งมาจากสมาพันธ์จักรวาลเสมือน หลัวเฟิงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณเป็นหัวหน้าทูตของสมาพันธ์สำหรับแผนกการอูคุณมีหน่วยงานกำกับดูแลพิเศษเพื่อใช้ต่อต้านแผนกทหาร ธุรกิจและกองทัพ ขณะเดียวกัน บาบาตะตะโกนบนไหล่ของเขา ฮ่าฮ่า หลัวเฟิงต่อจากนี้ไปมหาเศรษฐีทั้งสามจะต้องเกรงกลัวเจ้า หลัวเฟิงมองอย่างเงียบๆไปที่เนื้อหาขององค์การแต่งตั้ง คำสั่งนั้นเรียบง่าย คำสั่งปรับใช้นี้เป็นการทดสอบระดับผู้ครองแดน เพียงแค่งานควบคุมดูแลในวันที่หลัวเฟิงถึงระดับผู้ครองดาว เขาจะได้รับหนึ่งแสนคะแนน ในระหว่างคำสั่งการถูกปรับใช้สมาพันธ์จักรวาลเสมือนจะส่งภารกิจพิเศษให้คุณทำเป็นครั้งคราว ทุกภารกิจจะมีรางวัลเป็นคะแนน ส่วนหนึ่งของจดหมายระบุแบบนี้ไว้ อย่างชัดเจน ในช่วงระยะเวลาการหล่อเลี้ยงอัจฉริยะระดับจักรวาลสามารถทำภารกิจฝึกอบรมได้และอัจฉริยะของระดับผู้ครองแดนสามารถทำภารกิจพิเศษเหล่านี้ได้ สำหรับผู้ครองดาวพวกเขากำลังทำภารกิจชีวิตหรือความตาย สิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งรางวัลคะแนน ตอนนี้เตรียมส่งกำลังพลขณะนั้นในแผนกจักรวาลเมืองการอูจะได้รับการแจ้งเตือนพร้อมๆกัน ดวงตาของหลัวเฟิงเป็นประกาย ตอนนี้ควรเป็นเวลาที่ฉันจะก้าวขึ้นไปเยี่ยมมหาเศรษฐีทั้งสาม ด้วยคำสั่งของเขาสถานะของหลัวเฟิงจึงแตกต่างไปจากเดิมโดยธรรมชาติ จบบทที่สิบเจ็ด ขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแจ้งเตือนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ